ถ้าเกิดไม่ได้ลงนานขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยบ้านผมเป็นอะไรไม่รู้มันขึ้นสีแดงเป็นอะไรไม่รู้ครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เห็นพลังผมแบบนี้ เพราะว่าความจริงแล้วคือ มันไม่ใช่รหัสผมหรอก มันเป็นรหัสของ Fc นะครับ ที่เขาส่งมาให้ผมรีวิว วันนี้ผมก็จะรีวิวแบบเต็มที่เลยนะครับ
Okay.
เรามาดูทีมที่เขาใช้กันเลยนะครับ ตัวแรกก็คือ Golden Ball เลยนะครับ พลังเยอะมากเลยครับ ต่อไปหน้ากากหวาน แล้วก็ดาร์คชายนะครับ แล้วก็ฟูบุกิที่ผมอยากได้มากๆเลย รองจากทัศมากินะครับ แทงทอมมาสเตอร์ แล้วก็ที่เหลือก็มีจักรพรรดินะครับ ทุกคนต้องดูพลังของแต่ละตัวนะครับ แสนขึ้นทุกตัวเลย เทียบกับผมแล้วสี่ตัวของเขานี่ชนะผมเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะชนะขาดลอยเลยก็ได้นะครับ มีแค่มีดูสิครับ ขนาดลิลลี่เขายังไม่ได้อัพอะไรมากก็ห้าหมื่นเจ็ดแล้วอะ ดูผมสิ ผมอัพตั้งเยอะได้แค่หกหมื่นเอง น่ารักเกินไปแล้ว ต่อไปก็เป็นตัวที่ผมอยากปั้นต่อคือแม่สายฟ้านะครับ ลูกเตะมันโคตรแรงเลย จากนั้นก็เป็น พวกปีศาจอะไรต่างๆนานานะครับ ไม่ต้องสนใจแล้ว ต่อไปก็ รับของให้เขาหน่อยครับ เขานี่น่าจะทำ damage กิลได้เยอะเลย แบบว่าพวกตีบอสอะถ้าสิบล้านอะผมว่าขอตีสิบล้านขึ้นแน่นอนเลย ผมไม่ใช่ละ ขอดูกระเป๋าหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง มี ตัวอัญเชิญยี่สิบห้าใบ แล้วก็หีบปลดล็อกปู่ระดับ เอส อาร์ สามอันครับ แล้วก็ตัวอัญเชิญทั่วไปหนึ่งอัน ผมว่าเราไปที่น่าตื่นเต้นคือผมอยากดูอันดับหนึ่งของเขาครับ ว่าอันดับหนึ่งเซิร์ฟเขามีใครบ้าง ห้าล้าน โอ้โห อันดับหนึ่งเขาห้าล้าน ขอเซิร์ฟผมแค่สองล้านเจ็ดเอง มันห่างกันเยอะมากเลยครับ มีซอมบี้แมนแล้วก็คิงเมทาไนท์ด้วย ซูเปอร์แฟงนี่เขาน่าเอามามีเกาะแล้วก็ด้วงแล้วก็กาโร่ครับ อันดับสองก็มีซีฟู้ดแล้วก็มียุงแล้วก็ต่างๆนานานะครับ อันดับสองนี่ทีมแปะๆนะครับเนี่ย แต่พลังห่างจากที่หนึ่งไม่มากเลย มาดูแบบ story แล้วก็หมวดไซตามะกันนะครับ ภารกิจนี้ไซตามะนอนแบบเดียวไม่ได้ ผมขอใส่ภารกิจให้เขาเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันขัดตาไงไม่รู้ เวลาเห็นไซตามะนอนธรรมดา เราไม่ขึ้นพลังหนึ่งล้านให้เขาเลยครับ ตอนหนึ่งล้านแล้วจังหวะเนี้ยภาษาปุ๊บก็ได้พลังมาเยอะเลยอะ ภาษาแล้วกดไลค์เลยครับ เรียบร้อยกดไลค์เลย <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย แบบนี้ก็ได้เหรอ พลังเขาหนึ่งล้านแล้วครับ จากนั้นเราก็ไปอัพอะไรให้เขานิดนึงนะครับ ไปที่ทักษะแล้วก็ อัพให้เขาเลยครับ แล้วก็เช็คดูเขาว่าเขาอัพเต็มหมดยัง ก็เกือบเต็มแล้วครับ เหลือแค่สามอันเองนี้ แล้วก็เหลืออีกเยอะเลยครับนิดนึง แต่ว่าเขาก็ถือว่าพลังเยอะอยู่นะ ผมว่ามันน่าจะยากแน่นอนเลย กว่าจะหนึ่งล้านได้นี่น่าจะหนักน่าดูเลยครับ แถมอยู่แรงแพ้ซะด้วยสิ อันดับที่สองร้อยห้าสิบห้าครับ เกาะมีสามเกาะไม่เป็นไร มีแพ็คมือใหม่ด้วยครับ แสดงว่าเขายังไม่เคยเติมแน่นอนเลยครับ นี่ไง มันต้องเติมสามสิบห้าบาทถึงได้โฟบุกิ แต่นี้เขาน่าจะสุ่มได้ครับ ถือว่าเขาดวงดีมากเลยครับที่สุ่มได้โฟบุกิ ถือว่าโอเคอยู่ครับ กอดทองซะด้วยสิไม่ธรรมดาเลยเนี่ยคนนี้ แบบนี้ถ้าเกิดรีวิวฉบับผมนี่ไม่มีแบบว่า พี วี พี นี่ก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ ผมต้อง พี วี พี ก่อน ต้องดูค่าพลังว่า ไหนมันพอจะสู้ได้บ้าง ผมขอหาค่าพลังให้มันสูสีก่อนนะครับ คนนี้พอได้ไหมนะไม่น่าได้ คนนี้ล่ะ นี่มันตัวเราไม่ใช่ ผมว่า ในลาบาลอนนี่ผมคงไม่อยากตีเดี๋ยวผมแพ้ ผมคงไปตีในกิลดีกว่าครับ กิลเขาน่าจะมีคนให้ตีได้เยอะเลย โอ้โหแปดแสนห้า อืม ขอน้อยกว่านี้ดีกว่าครับ แบบนี้มันอาจจะ รู้สึกไงไม่รู้เลย พลังสักหนึ่งอ่ะ เอาพลังสักหนึ่งเลย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ครับหกแสนเจ็ดได้อยู่คนนี้ได้อยู่ ดวลเลย มาแล้วครับ ที่ผมได้เปิดกล่องอีกแล้ว หน้ากากหวาน ผมว่าต้องมาล้วงจากพระเด็กแล้วล่ะ มันน่าจะแรงน่าดูเลยจากพระเด็ก มาสยบมาเลย เลือดเหลือนิดเดียวเองครับ นิดเดียวมากๆเลย นี้ก็ได้วันยิงหน้ากากหวาน ครับตั้งแสนเนี่ย จากข้างเด็กฝั่งนู้นเปิดมาครับ ยังขันกดแล้วมาเพราะอะไรเอ่ย แสนแปดเอง เอาไปกินเลยพายุนรกฟูบุกิ ฟิล สามแสนโคตรโหดเลย จากพระเด็กก็ตีธรรมดาเขาครับ หน้ากากหวานก็จะตายแล้ว จากนั้นตามด้วยแทงทออบละครับ พุ่งไปเลย สองแสนครับ โอเค ได้อยู่ครับ ต้องมีตีธรรมดาใส่ได้ชาย และฉันไม่เป็นไร ก็จะโหลดอันลอยใส่พลีซันเนอร์ครับ วัคซีนมาจับได้ใช้ผมทุบ แต่ไม่เป็นไรครับ สามแสนเจ็ด พลีซันเนอร์เข้ามาต่อย ห้าหมื่นสาม จีน้อยก็เบา สี่หมื่นหกครับ หน้ากาหวานมาสยบมาใส่จีน้อยเลยครับล้วนตัวข้างหลังก่อน เรียบร้อยเป็นไงล่ะ สองแสนห้า สี่ทิศด้วย นี่ก็บอลระเบิดทองเลย ฟูบุกิ ปีศาจด้วยพายุนรกเลย ซันเนอร์ลาก่อนนะ โชคดี เรียบร้อยเลยครับ ชนะใสๆ ทีมนี้โคตรโหดเลยพันหนึ่งล้านเนี่ย โอเคครับ วันนี้มีประมาณนี้แหละครับ